สวัสดีครับ ชาวจีแซและเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้ว Mank Smile กับเกม Blade and Soul Revolution นะครับอ่าวันนี้ตามหัวข้อเลย เราจะมาพูดถึงวิธีการแทงบอสกันนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เพื่อนๆต้องรู้จักก่อนว่าคำว่าแทงคืออะไร เรามาทำความรู้จักกันก่อนคำว่าแทงเนี่ยคือการที่เราทำหน้าที่เป็นตัวหลักในการดึงบอสให้บอสมาหามาสนใจเราคนเดียว รับ damage คนเดียวทำให้บอสมาตบเราอยู่กับเราไม่ให้ไปตีตัว damage นะอ่าคราวนี้สำหรับแท้งเกมนี้นะ มันจะมีค่าสอง status สองอย่างที่ที่สามารถดึงบอสหรือแทงบอสได้ หนึ่ง ก็คือยั่วยุกับ สอง ก็คือคุกคาม เดี๋ยวเรามาพูดถึงยั่วยุกันก่อน ยั่วยุเนี่ยเพื่อนๆจะอาจจะเห็นค่า status ในแต่ละ skill แล้ว ส่วนใหญ่ที่ที่ผมรู้มานะจะมีของ Destroy ของ Blade Master เขาจะมียั่วยุ อ่าแล้วก็ Blade Dance ก็จะมียั่วยุเหมือนกัน ยั่วยุเนี่ยถามว่ามันคืออะไร มันคือ skill ที่เมื่อเรากดใช้ มันจะทำการดึงบอส หรือบอสจะหันมามองหน้าเราทันทีเลย ตามจำนวนเวลาที่มันกำหนดอย่างเช่นว่าโอเค skill เราสามารถยั่วยุบอสได้เป็นเวลา ห้า วินาที บอสก็จะหันหน้ามาหาเรา ห้า วินาทีอ่าหลังจากนั้นหลังจากนั้นนะ เมื่อเมื่อหมดไอ้ skill ยั่วยุแล้วเนี่ยห้าวิแล้วเนี่ยมันจะบอสจะหันกลับไปมองคนที่มีค่าคุกคามเยอะที่สุด คราวนี้เรามาดูค่าคุกคามกันบ้าง อย่างที่สองค่าคุกคามเนี่ย ค่าคุกคามเกิดจากอะไร หลักๆเลยค่าคุกคามเกิดจากการทำ damage บอสได้แรงมากๆอ่ายิ่งคนไหนเพื่อนในปาร์ตี้คนไหนที่ทำ damage แรงที่สุดในปาร์ตี้บอสจะตามคนนั้นอ่าคราวนี้มันมีวิธีอยู่ว่าอ้าวทำยังไงล่ะในเมื่อแท้งเขาก็ต้องป้องกันเยอะไม่ใช่ damage เยอะ คราวนี้ทำยังไง มีวิธีการก็คือเพื่อนๆทุกคนจะเห็น status คุกคาม status คุกคามจะอยู่ในไหน มันจะอยู่ตามไอ้นี่ต่างๆ มันจะอยู่ตาม ออฟสี่แถวต่างๆ ซึ่งผมจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นักอ่าเราจะมาดูเช็คค่าคุกคามตรงนี้ก็ได้อ่าเลื่อนลงมาเลย เพิ่มอัตราคุกคามอ่าอย่างเซตของผมเนี่ยจะเพิ่มคุกคามแค่ สามสิบ เปอร์ที่ผมใส่อยู่นะ แต่ถามว่าทำไมผมเป็นแท้งนะ แต่ว่าทำไมค่าคุกคามผมเพิ่มเพิ่มน้อย เพราะว่าของผมเนี่ยจะใช้วิธีการทำ damage อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี้ยค่าคุกคามจะมาจาก damage ที่ทำได้สูงอ่าแล้วอย่างที่บอกไปถ้า damage เราไม่สูงเราต้องมาเพิ่มค่าคุกคามตรงนี้หนึ่งแล้วนะ ใส่ของหรือใส่ op ต่างๆ option ต่างๆสี่แถวเนี่ยเพิ่มค่าคุกคาม อืมสองจาก skill เหมือนกันเลยคล้ายๆกับยั่วยุเลยครับอ่าถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆอย่างกังฟูเนี่ยจะไม่มียั่วยุแต่จะมีเป็นคุกคามสอง skill มี skill นี้อ่าแต่ต้องเปลี่ยนกระบวนท่าเลยนะเพิ่มอัตราคุกคามเห็นไหมสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับไอ้ตัวนี้เพิ่มอัตราคุกคามเหมือนกันสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเป็นเวลาสิบวินาทีอ่าอันนี้ของของผมมีสิบวิกับสิบห้าวิสอง skill นี้ที่ผมจะใช้ควบคู่กันไปเพื่อทำให้ คุกคามบอสได้มากกว่า damage ตัว damage ที่ทำ damage อยู่ เพราะว่าอย่างตี้หลักๆของผมที่ผมเป็นคนแทงและแทงได้อยู่ตลอดเวลานะ ก็คือไปกับตัว damage หลักที่พลังโจมตีห่างจากผมไม่เกินประมาณสัก สามถึงสี่ เค ก็คือ สามถึงสี่พัน มันคืออะไร มันคือไอ้พลังโจมตีเนี้ย พลังโจมตีของผมตอนนี้คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ใช่ไหม ตอนเนี้ย damage หลักของผมในที่คือ damage โจมตีข้างในเนี่ย สองหมื่นสามพัน ประมาณนี้ ก็คือ ยี่สิบสาม เค จะห่างกับผมประมาณ สาม เค ซึ่งผมยังดึงได้อยู่ โดยใช้คุกคาม อัตราคุกคามผมแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วที่เหลือคือการทำ damage เพื่อให้ ให้ยื้อกันระหว่าง damage ของตัว damage เองกับ damage ของผม และบอสจะได้ตามผมอยู่ตลอดเวลา พอเข้าใจไหม คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอก่อน สอง วิดีโอ วิดีโอแรกเนี่ย จะเป็นที่ผมใช้ skill คุกคามเหมือนกัน แต่ว่าทำ damage เรื่อยๆ ค่อยๆตี ค่อยๆหลบ skill บอส แล้วก็ ulti บ้าง ตีบ้าง ไม่ตีบ้าง หลบบ้างอยู่ตลอดเวลา กับวิดีโอที่สอง คือผมใช้คุกคามเหมือนกัน skill เหมือนกันหมดทุกอย่าง เพียงแต่ว่าทำพยายามยัด damage ตลอดเวลา ไม่มี skill ไหนที่แบบว่าปล่อยให้ cooldown ทิ้ง หรือว่าไม่มีเวลาวิ่งออกมาจากบอสเลย อ่า แล้วจะดูกันความต่างว่าตาของ ของบอสเนี่ยจะมามองที่เราอยู่ตลอดเวลา หรือว่าจะสลับไปสลับมากับตัว damage อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันเลยครับ อ่ะ อันนี้เป็นแบบแรกนะครับผม แบบแรกที่เราจะใช้ skill คุกคามเหมือนเดิมทั้งสอง skill เลย อ่า ก็คือมี skill แรกอันนี้ของผม skill นี้ อืม เห็นไหม เพิ่มคุกคาม อัตราคุกคาม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับเป็นระยะเวลา สิบห้า วิ กับ skill นี้ เพิ่มอัตราคุกคาม สองร้อยห้าสิบ เหมือนกัน แต่ สิบ วิ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไม่ burst damage ก็คือไม่ ไม่ตีรัวๆ แต่จะตีไปหลบไป ตีไปหลบไป ไม่ได้ ไม่ได้พยายามเยอะขนาดที่จะต้องทำ damage เยอะนะ อ่า ดูว่ามันจะเป็นยังไง อ่า สังเกตนะ ผมค่อยๆตีไม่ได้ skill มาก ตอนนี้ตาอยู่ที่ตัว damage ตอนนี้ผมเปิด ดี พี เอส ไว้ด้วยเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ตัว damage เนี่ยทำ damage เยอะขนาดไหน แล้วก็เนี่ยสังเกตที่ตามมาตอนผมตอนไหน มาตอนที่ใช้ skill ulti ช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะกลับไป หาตัวคนที่ damage เยอะตอนนั้นๆอยู่ตลอดเวลา อ่า สังเกตไหม อย่างเงี้ยตัว damage เขาก็จะตียาก แล้วก็ skill พื้นก็จะออกมาเยอะกว่าปกติ อืม เนี่ยสังเกตตามันจะยื้อไปยื้อมาระหว่างผมกับตัว damage นะ มันก็จะอยู่อยู่ตาม damage อยู่ทำให้เราดึงมายากมาก ถ้าสมมติว่าเราตีบ้าง หลบบ้าง วิ่งออกบ้าง ตีบ้าง หลบบ้าง วิ่งออกบ้าง ดังนั้นสิ่งที่ถ้าเราอยากให้ตาไม่ ไม่ไปอยู่ตัว damage มาอยู่ที่เราอย่างเดียวเนี่ย เราควรจะต้องทำ damage หรือตีอยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นน่ะมันก็จะใช้ skill แบบแปลกๆ loop แปลกๆตลอดเวลา แล้วตัว damage ก็จะค่อนข้างที่ จะทำ damage ยาก อ่า ประมาณนี้แล้วกัน อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูอีกคลิปหนึ่งนะว่าอีกคลิปหนึ่งเนี่ย ตาจะอยู่ที่เราไหม ถ้าสมมติว่าเรายังใช้คุกคามเหมือนเดิม แค่เราเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่ ทำให้คล่องขึ้น ออก skill มากขึ้น ตีบอสให้มากขึ้น อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูอีกคลิปหนึ่งกันครับ อ่ะ อันนี้อีกคลิปหนึ่งนะ skill ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย คราวนี้เพิ่ม damage ให้ตัวเองหน่อยนิดนึงด้วยยา แล้วคราวนี้เราก็เข้าไปใช้ skill แบบรัวๆ สังเกตว่าผมจะใช้ skill รัวต่างจากรอบแรกเมื่อกี้นี้ แล้วก็เข้ารีบเข้า ulti เลยเพื่อจะยัด damage เพื่อให้อัตราคุกคามหรือว่าบอสเนี่ยหันมามองเราอยู่ตลอดเวลา อ่า คราวนี้สังเกตว่าตายังอยู่ที่ผมอยู่ จะไม่อยู่ที่ตัว damage เลย ถึงแม้ว่าดู ดี พี เอส นะ ดี พี เอส ของ damage เนี่ยยังเยอะที่สุดอยู่ แต่อย่างที่บอกไปผมมีอัตราคุกคามเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบ เปอร์ทั้งสอง skill กับมีคุกคามอยู่ในตัวอีก สามสิบ เปอร์ บวกกับ damage ที่ทำต่อเนื่อง มันเลยทำให้ตอนนี้ตาไม่อยู่ที่ตัว damage เลย ทั้งที่ตัว damage เป็นคนเดิม ทำ damage เท่าเดิมและมากกว่า มากกว่าผมอยู่ตลอดเวลาด้วยซ้ำ อ่า สังเกตไหม อ่า ดังนั้นเนี่ย keyword ของการแท้งควร คนแท้งเนี่ยควรที่จะต้องตีบอสอยู่ตลอดเวลาหนึ่งละ สอง อย่างที่บอกไป damage จะต้องไม่ห่างกับไอ คนที่เป็น damage หลักมากเกิน อ่า ถ้าห่างกันมากเกินมันก็จะดึงไม่อยู่เหมือนกัน อืม อย่างของผมเนี่ยจะห่างกันแค่สาม สามเค ก็คือ สามพัน ดังนั้นก็ยังดึงได้อยู่ อืม ซึ่งสังเกตว่าพอเราเล่นแบบเนี้ย ตัว damage ก็จะตีหลังหรือตีไอ้นี่ได้สบายมากขึ้น และ loop บอสก็จะจบไวขึ้นประมาณนี้ แต่อย่างที่บอกไปในคลิปผมเนี่ยจะไม่มีการใช้ยั่วยุให้ดูเนาะ เพราะว่าอาชีพผมไม่มี skill ยั่วยุ ดังนั้นเพื่อนๆที่มี skill ยั่วยุเนี่ยถือว่าดีเลย ก็คือว่าเราก็จะช่วยทุ่นแรงเวลาเราสมมติว่าเราทำ damage แล้วทำค่าคุกคามเนี่ยไม่พอสำหรับตัว damage เช่นว่าสมมติว่าเราเป็นตัวแท้งใช่ไหม damage เราพลังโจมตีข้างในเราแค่ หมื่นหกพัน แต่ว่าคนที่ไปกับเราเนี่ย สองหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ย สมมุติมันต่างกันเยอะขนาดเนี้ย เราก็ต้องใช้ค่ายั่วยุ เพราะว่าค่ายั่วยุพอเรากด skill ยั่วยุปุ๊บ บอสมันจะหันมาหาเราเลยทันที มันจะไม่คิดค่าคุกคามไม่คิดอะไรใดๆ อืม ดังนั้นถ้าสมมติว่า แนะนำอะนะ สิ่งที่เราควรจะแท้งก็คือไปกับตี้หรือ damage ที่ไม่ห่างกันเกิน สี่เค สี่เค คือ limit สุดละ ถ้าห่างกันเกิน สี่พัน ปุ๊บเนี่ย ไอ้พลังโจมตีในห่างกันเกิน สี่พัน เนี่ย เราจะดึงยากๆ ดึงยากมากๆ แล้ว แล้วตัว damage เนี่ย ก็จะโดนบอสตีรัวๆ อ่า เราลืมพูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญเลย จะ จะบอกว่าสิ่งที่เรามาคุยกันเนี่ย ไอ้เรื่องแท้งเนี่ย ถามว่า ทำไมต้องมาแท้ง ทำไมมันมีความจำเป็นอะไรที่ต้องแท้ง อ่า โดยประสบการณ์ที่ผมเล่นมาตลอดเวลานะ เมื่อใดที่ผมรู้สึกว่าผมไม่แท้ง ผมทำตัวไม่เป็นแท้งเนี่ย ดันมันจะลงยากขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะอะไร เพราะ loop skill บอสจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ เกมเนี้ย เมื่อใดที่บอสตามตัวไกล loop skill มันจะเปลี่ยนไปใช้ skill ที่ค่อนข้างไกล แล้วก็กระโดดไปกระโดดมาใช้ skill ค่อนข้างใช้วงเวท ใช้ skill แบบขอบเขตอะ พื้นที่มากกว่า skill ตบธรรมดา แต่เมื่อใดที่บอสตามตัวใกล้หรือตัวแท้งที่อยู่ใกล้เมื่อไหร่ บอสจะ เปลี่ยน loop skill อีก loop หนึ่งเป็นการตีธรรมดาบ้าง ฟันธรรมดาแล้วก็สลับใช้ skill บ้างนิดหน่อยไม่ได้รัวขนาดนั้น อืมดังนั้นเมื่อใดที่แท้งทำตัวเป็นแท้ง มันก็จะลงดันได้ง่ายขึ้น แต่เมื่อใดที่เราแท้งแต่ว่าเราแท้งไม่ได้จริงๆเนี่ย บอสมันจะยากดันมันจะยากมากขึ้น ดังนั้นก็เลยอยากให้เพื่อนๆ ลองดูคนที่มี skill ยั่วยุ คนที่มีคุกคามเนี่ยลองทำดูแล้วก็แนะนำว่าอย่างที่บอกไปไปกับตี้ที่มี damage ไม่ห่างจากเราเกินไป แนะนำเลยห้ามเกิน สี่เค limit เนี่ยห้ามเกินพลังโจมตี สี่เค นะ ไม่เกี่ยวกับ ซี พี มองแค่พลังโจมตีข้างใน อย่าให้เกิน สี่พัน อืมประมาณนี้ครับผม ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังลงดันอยู่ไม่มากก็น้อยกับสายแท้งเนาะจะได้มีแท้งลงดันอยู่บ่อยๆ เพราะว่าหลังๆผมเห็นค่อนข้างที่จะหาแท้งลงดันกันตลอด อ่าแต่อย่างตอนนี้ยังง่ายอยู่เพราะว่ายังไม่มีดันใหม่ๆมา อ่าเดี๋ยวพอดันใหม่ๆมาเพื่อนๆก็ลองใช้ประโยชน์จากอยากจากคลิปเนี้ยลองดูว่าไปลองทำดูว่าเราจะแทงได้ไหมเราจะยืนได้ไหมนะส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงวิธีการว่าทำยังไงเราจะ boost damage ในตี้ได้มากที่สุด เรามีเคล็ดลับอะไรหรือว่าเรามีการเจาะอะไรต่างๆจาก item อะไรได้บ้างที่ทำให้ลงดันได้ง่ายใน ซี พี ที่ไม่ถึงดันเจียนที่กำหนด นะโอเคสำหรับวันนี้พอเท่านี้ครับผมขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ